สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสวนมะพร้าวภาคอีสานบ้านเฮาครับ โอ้ย มาเห็นบรรยากาศยามมื้อเช้าละ ออนซอนครับพี่น้อง อากาศเย็นสบาย วันนี้เป็นวันที่ 3 ครับ 3 สิงหา 2567 ครับ ตอนนี้ผมอยู่ SBN ฟาร์มอำนาจเจริญครับ มื้อนี้กะพาพี่พาน้องมาชมสวนครับ มาเบิ่งบักพร้าว ปัญหาที่เกิดขึ้น ณ ตอนนี้ การฟื้นตัวของต้นมะพร้าวครับ การฟื้นตัวของต้นมะพร้าว ว่ามันเป็นจั่งใด หลังจากพ้นวิกฤตช่วงหน้าร้อนมาแล้วครับ ตามที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นบักพร้าวน้ำหอมครับ ปลูกมาแล้ว 2 ปี พี่น้องบ่ต้องสงสัยครับ ว่าเป็นหยังคือต้นใหญ่ เพราะว่าเป็นต้นล้อมครับ นานได้กินครับ ก็เลยซื้อต้นล้อมมาปลูก ผมจะมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่า บักพร้าวบ่แม่นแต่ต้นนี้ครับ อันนี้ก็คือผมย่างผ่านมาพอดีก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่า บักพร้าวต้นนี้ ความอุดมสมบูรณ์ของเพิ่น หรือคันว่าติดลูกเต็มที่ ได้เงินบ่หน่อยครับพี่น้อง ได้ขายบ่หน่อยครับ ผมจะอธิบายตั้งแต่รากขึ้นไปครับ พี่น้องเบิ่ง การให้ปุ๋ยของผมก็คือลักษณะจั่งซี้แหละครับ ออกจากโคนต้นไปประมาณเมตร 50 ถึง 2 เมตร ก็ให้ไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้รากเพิ่นขยายออกไป ตัวที่เห็นผลได้ชัด ก็คือขึ้นมานี่ครับพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าจั่นบักพร้าวออกทุกกิ่งครับ กิ่งไหนที่มันเป็นง่าบักพร้าวนี่ครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ ออกทุกง่าครับ ออกทุกง่า ผิดแต่ว่ามันไปออกช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้ครับ เฮาบำรุงว่ามันอากาศอุณหภูมิจะบ่ฮ้อน บักพร้าวนี่ออกทุกจั่นครับ ความสมบูรณ์ไป การดูแลบักพร้าวกะ พี่น้องโทรมาสอบถามได้ครับ เฮ็ดจั่งใดบักพร้าวคือออกจั่นหลายแท้ แต่ว่าการจับลูกของเพิ่นก็อยู่ที่การดูแลของเฮาครับ การให้น้ำ การให้ปุ๋ยครับ แต่ขนาดของผมก็ยังเอาบ่อยู่ครับพี่น้อง ยังเอาบ่อยู่ ยังจับลูกบ่ดีครับ ผมก็ยังไปศึกษา ยังไปถามเพิ่นเบิ่งอยู่คือกันครับ ปัญหาทุกที่บ่คือกันครับ ปัญหาทุกที่บ่คือกัน พี่น้องมาเบิ่งความสมบูรณ์ของเพิ่น ตอนนี้เพิ่นกำลังจะฟื้นโต อันที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็ยังบ่ทันได้ตัดจั่นออกครับ พอดีบ่ทันได้มีเวลา จั่นที่เพิ่นออกอยู่นี่คือ ช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้ครับ ช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้ บ่แม่นแต่ฝั่งเดียวเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งฝั่งพี้นำ พี้ครับ ตัวนี้บักพร้าวออกสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์ เกือบทุกต้นครับ เป็นลักษณะนี้ครับพี่น้อง จันออกดีคักครับ ลูกก็เต็มครับ ลูกก็เต็มเลยครับพี่น้อง เต็มดกเลยล่ะ ว่าง่ายๆซะ ผิดแต่ว่าอุณหภูมิอากาศบ่ได้ มันก็เฮ็ดให้ผลของบักพร้าวร่วงครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ ลูกของเพิ่นอยู่นี่ มันลีบครับ มันลีบ มันลีบอยู่นี่นี่ มันเกิดจากช่วงหน้าแล้งครับ ช่วงหน้าแล้งเพิ่นใช้น้ำในการได้เลี้ยงต้นของเพิ่นหลายครับ ขนาดใบบักพร้าวก็ยังลวก น้ำเฮาให้อยู่นี่ ขนาดว่าให้หัวสองหัวสปริงเกอร์นะครับ ทั้งสองฝั่งก็ยังเอาบ่อยู่ครับพี่น้อง ให้น้ำทุกวันครับ ช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้ยังเอาบ่อยู่เลย นี่แหละครับปัญหาของบักพร้าวช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้ ตอนนี้ต้นเพิ่นกำลังเริ่มฟื้นโตแล้ว ผู้ใดมีวิธีแก้ปัญหาหรือบำรุงครับ บำรุงต้นบักพร้าวช่วงนี้ก็แนะนำผมมาแหน่ครับ เพราะว่าตอนนี้บักพร้าวผมก็กำลังฟื้นโตครับ กำลังฟื้นโต จันก็เริ่มออกแล้วครับ จันเริ่มออกแล้ว เริ่มแทงออกมาแล้ว เพราะว่าช่วงเมื่อกี้เพิ่นชะงักครับ เพิ่นชะงัก เฮ็ดให้บักพร้าวเกิดปัญหาครับ เอา มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ พาพี่พาน้องมาเว้าเรื่องต้นบักพร้าวครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างชมสวน ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะอย่าลืมฝากแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับผม ครับ สวัสดีครับ